อุ้ยเสียงดังมากเลย อุ้ยมันขู่มันขู่มันขู่ อุ้ยตัวนี้มันขู่ด้วย
เห็นไหม
ฮะ
มันมองหนู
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 มันมองหนูเหรอลูก
มันมองหนู
เอาไปดูตัวนู้นไปดูตัว ว้าวโยเกิร์ตนี่เรานั่งรถทัวร์กันมาเนาะ นี่เราจะนั่งรถทัวร์ไปเที่ยวกันเลย เย้
บายบายโยโย่ โยโย่
เออเลอเลอ
โยโย่
ดู ไดโนเสาร์ที่เซนทรัล มหาชัย เย้ไปเลย Let's go มาถึงแล้ว ที่นี่ไง พร้อมยังโยเกิร์ต
พร้อมแล้วเด็กก้า
Go ดูไดโนเสาร์กันเลยนี่เสาร์อยู่ในนี้ได้ไง
ทำนี้ทำนี้ นี่เอาพ่อล่ะ
ไปกันเลยพร้อมหนึ่งสองสามไปกันเลยเย้ย ไป
แล้วก็ ไปเลย
ซื้อตั๋วก่อนนะ ครับไป
พร้อมยังคะ
ไปดูไดโนเสาร์กันเลย
พร้อมยัง
ไปดูไดโนเสาร์กันเลยอุ้ยก่อนดูตัวนี้ก่อนเร็ว
ยอยอ
โยเกิร์ตมาดูตัวนี้ก่อน ว้าว อุ้ย ไม่ค่ะน่ากลัวไหม
กลัว
มามาดูไดโนเสาร์กัน ไหนมีตัวไหนมั่งอุ้ยนี่มีตัวนี้ด้วย อุ้ยนั่งได้เนี่ยโยเกิร์ต ว้าวไดโนเสาร์หลายตัวมากเลย เนี่ย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อุ้ยอุ้ยมีนกด้วยโยเกิร์ตนี่นก หนูอุ้ยมันร้องด้วยเนี่ย โอ้โหเนี่ยนกเลยอะ นกร้องปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อุ้ยน่ารักไหมโยเกิร์ต นก โอ้ พ่อเดี๋ยวมา นี่ดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่กันดีกว่าไดโนเสาร์ตัวใหญ่กัน กัน ดูดู มันเลอะเลย เขาอุ้มอยู่ไหม ใหญ่มากเลยอ่ะ
ดูไหมคะลูก ดูไหมคะ อาจิมา พ่อจ๋า พ่อจ๋า ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
จ๋ามันคุย มันคุยกันอ่ะไปดูกันกัน ตัวเบลอเลยมีปลาตัวใหญ่ด้วย โอ้ยปลาตัวใหญ่เลยเร็ว จ๋า อุ้ยเนี่ยเนี่ยมันคุยกันเนี่ยไปดูใกล้ๆกับพ่อเร็ว ดูใกล้ๆกัน ดูใกล้ๆกัน เนี่ยมันคุยกันมันไม่กัดมันไม่กัด นะ
มันมองหนู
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 มันมองหนูลูก
มันมองหนู
เอาไปดูตัวนู้นไปดูตัวนู้นป่ะ
ดูตัวอื่นป่ะดูตัวอื่นมันไม่มองหนูป่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ดูตัวนี้กัน ดูตัวนี้ว้าตัวนี้ทำไงเนี่ย โอ้ยจับได้นะ ตัวเนี้ยพ่อจับ จับได้ อุ้ยคอยาว คอยาว คอยาวมากเลยพาไปวิ่งกัน ไปดูกันจ๋า เออหางมันสะบัดด้วยอ่ะ เมื่อหางมันสะบัดอ่ะไปดูใกล้ๆกัน ไปเร็วไป ไปดูนกเหรอ อ่ะกลับไปดูนกอีกรอบปะ
ได้ละ
จ๋า เออนี่ดูดิอุ้ยเนี่ยดูน้องดูน้องนั่ง ดูน้องนั่งดิ
หนูนั่งไหมลูก
นั่งไหมคะลูก
หนูจะนั่งไหมคะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
หนูนั่งไหมคะลูก
ไม่น่ากลัวเลยดูกลัวไม่เอาหรอก
ทำไมอะลูก มีมองหนูด้วย
ตัวเล็กด้วยดูตัวเล็กกัน ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กนะมันมีหางเต่าป่ะ เนี่ย เอามันหยุดแล้วเอาเร็วเร็วขยับแล้วขยับแล้วตัวเล็กลูกไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ค่ะ เออนี่ลูกไดโนเสาร์นี่แม่ไดโนเสาร์ อันนี้แม่ไดโนเสาร์นะอันนี้ลูกไดโนเสาร์นะนะอ่ะมาไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นะไดโนเสาร์นะไม่ได้จับลูกนะไม่ได้จับลูกนะ มันห่วงลูกมันเห็นไหม เนี่ยดูลูกไดโนเสาร์นี่ตัวเล็กน่ารักไหม น่ารักมากเลย นี่ก็ลูกไดโนเสาร์นี่เห็นเปล่า เอออันนี้แม่นี่แม่ไดโนเสาร์ แม่ไดโนเสาร์ไง มีแม่ด้วยมีแม่ไดโนเสาร์ด้วย ไม่กัดไม่กัดไม่กัด ไม่กัดค่ะลูกไม่กัด เนี่ยดูไม่กัด เนี่ยพ่อพาดูเฉยๆลูกนะไม่กัดเลยมันน่ารักมากเลยเอาลูกเริ่มหนู ไม่มันมองหน้าหนูเฉยๆลูก ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอา กลัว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 มันมองหน้าหนูใช่ไหม โอ้ไม่เอาไม่เอา
<laughs> โยเกิร์ตกลัว เฮ้ยโยเกิร์ตกลัว
น้องโยเกิร์ตน้องโยเกิร์ตกลัวไดโนเสาร์ แล้วบอกว่าอยากจะมาดูมาดูเป็นไง กลัวไดโนเสาร์เหรอ เนี่ย ไม่จับ โอ้ยมันมันมองหน้าเฉยๆ
มันมองหน้าหนู
แล้วมันกระพริบตาด้วย พ่อหลบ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  ไม่นะไดโนเสาร์ไม่นะไม่นะไม่เอานะไม่ทำโยเกิร์ตนะ
ป่าป่าป่า
ไม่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  อันนี้พ่อจะมาถ่ายไดโนเสาร์ก่อนนะ เนี่ยไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลย โอ้ยอุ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 ้ยขยับแขนได้ด้วยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเจ้าตัวนี้ขยับแขนโอ้โห นี่ ปากก็กว้าง มองหน้ากันแม่ไดโนเสาร์ โอ้ยขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะนี่ก็ไดโนเสาร์เหมือนกัน หลังมันนูนๆด้วย นี่ไดโนเสาร์นะ พัน โอ้ ว้าวไดโนเสาร์ อุ้ยตัวนี้ก็ขยับคอขยับหางได้นะ นี่แกว่งหางด้วย อุ้ยไดโนเสาร์นก ไดโนเสาร์นกตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่มากเลย ว้าว นี่ไดโนเสาร์นกคอยาวนกตัวใหญ่ เจ้าไดโนเสาร์นะ โอ้ โอ้ยเสียงดังมากเลยอุ้ยมันขู่มันขู่มันขู่ อุ้ยตัวนี้มันขู่ด้วย ไดโนเสาร์ให้รูปหน่อย โอ้ยน่ากลัวไปดีกว่า นี่ไดโนเสาร์ นี่ทีเล็กทีเล็กเจอทีเล็กแล้วทีเล็ก ไปดูตัวนู้น นี่เปล่าเนี่ยทีเล็กแน่เลยเนี่ย อุ้ยเสียงดังมาก เสียงดังมากเลย อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ อุ้ยมันจะกัดกันไหมเนี่ยอย่าเพิ่งกัดกันนะ โอ้ยเสียงน่ากลัวมาก อันนี้ปลาปลาไดโนเสาร์ปลาตัวใหญ่ อุ้ยนี่ไดโนเสาร์นะ หางเป็นเหมือนใบไม้เลย ตัวนี้ โอ้ย ตัวใหญ่ คุยกันมันคุยกันไดโนเสาร์มันคุยกันน่ะ โอ้ อ้าวพักกินนมแล้วเหรอ อ่าเจ้าโยเกิร์ตกลัวไหมไดโนเสาร์อ่ะ กลัวโอ้โหกลัวกลัวแต่อยากดูนะ ไปดูว้าวดูดิ ไปนั่งกับไดโนเสาร์กันเถอะเจ้าโยเกิร์ต
ว้าวอารมณ์ดีละ
มา ว้าวอารมณ์ดีแล้ว
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love.
เดี๋ยว bye bye ก่อน bye bye ก่อนกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
bye bye
ยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วย
ไล ไทย ดิง จ้า